โรงเรียนบ้านไร่เจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนบ้านไร่เจริญ ได้มีการจัดกิจกรรมตามโครงการอ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week ซึ่งเป็นความร่วมมือขององค์การยูนิเซฟประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพราะการอ่านเป็นทักษะสำคัญที่มีผลต่อพัฒนาการของเด็ก และยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ช่วยเสริมสร้างจินตนาการและส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิตนอกห้องเรียนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านไร่เจริญ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อหนังสือจากโครงการอ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ซึ่งได้มีตัวแทนคุณครูและนักเรียน ไปเลือกซื้อหนังสือตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ในงานสัปดาห์หนังสือครั้งที่ ยี่สิบแปด หรืองานมหกรรมหนังสือระดับชาติ และยังได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการนำไปจัดทำกิจกรรมตามโครงการอ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week โรงเรียนบ้านไร่เจริญได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของนักเรียนดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมแนะนำหนังสือใหม่ สอง กิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมเสียงตามสาย สาม กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ สี่ กิจกรรมพี่อ่านน้องฟัง ห้า กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก หก กิจกรรมนิทานหน้าเดียว เจ็ด กิจกรรมหนูน้อยนักเล่า
ผมชื่อเด็กชายชัยชนะยาตาลครูที่สั่งสอนคือครูธนพรศรีวิจิตร ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อผอ.ปัญญายาสงครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนิทานส่งเสริมคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป โคตรโกงแล้วใครจะรับไว้ร่วมการงานเช้าวันหนึ่งบรรดานกต่างๆพากันมาประชุมเพื่อเลือกผู้นำโดยกำหนดว่านกตัวไหนบินสูงที่สุดจะได้รับเลือกให้เป็นผู้นำนกที่มาแข่งขันบิ นกอินทรีนกเขาแมว นกแก้ว และนกตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีชื่อก็มาประชุมด้วย เมื่อเริ่มการแข่งขันเสียงโห่ บินพุบพับพุบพับ ทันใดนั้นมีเสียงนกตัวหนึ่งพูดออกมาว่า นกอินทรีบินสูงที่สุด นกอินทรีบินสูงที่สุด เรายกให้ท่านเป็นผู้นำ เรายกให้ท่านเป็นผู้นำ ทันใดนั้นมีเสียงนกตัวหนึ่งพูดออกมาว่า ยกเว้นฉัน ยกเว้นฉัน เจ้านกน้อยที่ไม่มีชื่อตะโกนขึ้นพร้อมบินออกมาจากขนนกอินทรีที่มันแอบซ่อนมาตั้งแต่แรก ตัวยอมรับว่านกตัวเล็กบินสูงที่สุดที่จะได้รับเลือกให้เป็นผู้นำ แต่มันทำด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกงจึงไม่มีใครให้การให้เป็นผู้นำ ตรงกันข้ามกับต้องการจับมันมาลงโทษ นกน้อยตกใจรีบวิ่งเข้ารูหนู นกเขาแมวได้รับคำสั่งให้ไปเฝ้าดูรูหนู ตอน นกเขาแมวได้ นกเขาแมวได้เฝ้าดูรูหนูตลอดทั้งวัน พอดึกๆนกเขาแมวเผลอหลับ เจ้านกน้อยเห็นดังนั้นจึงแอบหนีไปทันที รุ่งเช้านกเขาแมวได้รับได้รู้ว่า ตัวเองจะถูกลงโทษที่ปล่อยนกน้อยหนีไปได้ มันจึง หลบหลบซ่อนๆไม่ให้นกตัวอื่นเห็นในเวลากลางวัน แล้วหากินในเวลากลางคืน ส่วนนกน้อยเกิดความละอายใจกลัวว่าจะถูกลงโทษ จึงมาหากินตามสวนข้างรั้ว ภายหลังมีคนตั้งชื่อให้เจ้านกน้อยว่านกกระจิบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกระทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์จะทำให้ไม่มีใครคบด้วย ผมขอจบนิทานส่งเสริมคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โดยในการจัดกิจกรรมดังกล่าว เป็นการส่งเสริมความกล้าแสดงออกของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีความสุขในการอ่าน แต่เนื่องจากห้องสมุดของโรงเรียนบ้านไร่เจริญ มีหนังสือไม่เพียงพอ และไม่ทันสมัย ทางโรงเรียนจึงได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้อ่าน และค้นคว้าหาความรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดจากห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้นักเรียนได้เกิดการค้นคว้านำไปสู่การทำโครงงานในระดับชั้นต่างๆ เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานส่งเสริมอาชีพ และโครงงานคุณธรรม
สิ่งแวดล้อมจะสดใส ถ้าร่วมใจกันรักษา บ้านไร่เจริญพัฒนา เห็นคุณค่าของขยะ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกทุกท่าน สวัสดีค่ะ หนู ชื่อเด็กหญิงสุรินทิพย์นามผล ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันพัฒน์เทพปรึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจอริวีซอยชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติพลตาสายอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทวนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามโรงเรียนบ้านไร่เจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่ขออนุญาตท่านคณะกรรมการนำเสนอโครงงานคุณธรรม ขยะมหัศจรรย์สรรสร้างคุณธรรม ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านไร่เจริญได้จัดกิจกรรมตามโครงการธนาคารขยะ และได้แรงบันดาลใจมาจากการอ่านหนังสือในห้องสมุด ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าป่องแป้งรักโลกผู้แต่งสองขาโดยมีเนื้อเรื่องคือ การนำขยะมารีไซเคิลโดยการให้นักเรียนแยกขยะก่อนทิ้ง และพบว่ามีขยะในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก เช่น กล่องนม ขวดน้ำพลาสติกครูและนักเรียนกลุ่มจิ๋วจิ๋วแจ๋วรักโลกจึงได้คิดค้นวิธีการนำขยะมาสร้างสร้างสรรค์เป็นงานประดิษฐ์ของใช้ต่างๆ เป็นการสร้างความร่วมมือของบ้านวัดและโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ และสามารถบริหารจัดการขยะได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนและสร้างสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ต่อไป โครงงานคุณธรรมขยะมหัศจรรย์สรรสร้างคุณธรรมเป็นกระบวนการทำงานที่ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนให้ตระหนักถึงวิธีการกับปัญหาขยะที่เกิดขึ้น เป็นคนช่างคิดช่างสังเกต รู้จักใช้และจัดการอย่างฉลาด รอบคอบ รู้จักการทำงานและแก้ปัญหาร่วมกัน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนนำความรู้จากการบริหารจัดการขยะมาประยุกต์ใช้ เห็นประโยชน์จากขยะรอบตัวและสามารถนำขยะกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายนักเรียนกลุ่มไร่เจริญจิ๋วแจ๋วรักโลก และนักเรียนโรงเรียนบ้านไร่เจริญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกการดำเนินงาน นักเรียนกลุ่มจิ๋วแจ๋วรักโลก และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามได้ร่วมกันวางแผนการดำเนินงานตามลำดับขั้นตอนต่างๆ ดังนี้คือ หนึ่ง เก็บรวบรวมข้อมูล สอง ประชุมระดมความคิด สาม ปรึกษาครูผู้สอนผู้ปกครอง สี่ เสนอโครงงานจัดหางบประมาณ ห้า ดำเนินการตามโครงงาน หก ประเมินผลโครงงานค่ะ
วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จแห่งผลที่มุ่งหมาย มีความพอใจรักในสิ่งที่ทำ มีความขยันประหยัดอดออม อดทนไม่ท้อถอย มีความมุ่งมั่น ความไตร่ตรอง มีการวางแผนวัดผล คิดค้นวิธีแก้ไข ปรับปรุงเพื่อนำไปใช้เป็นหลักปฏิบัติในการดำรงชีวิตตามคำขวัญของโรงเรียนคือ มุ่งเน้นวิชาการประสานชุมชนมากลงคุณธรรม สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกตระหนักถึงวิธีการจัดการกับปัญหาที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เล็งเห็นคุณค่าและเป็นการสร้างคุณค่าให้ขยะที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูผู้ปกครองและชุมชน ขั้นตอนการประดิษฐ์ขวดพลาสติกและกล่องนม หนึ่ง คัดแยกขยะตามโครงการธนาคารขยะในโรงเรียน สอง นำกล่องนมและขวดพลาสติกมาล้างทำความสะอาด สาม นำขวดพลาสติกและกล่องนมมาดัดแปลงเป็นไม้กวาด โซฟา กระถางต้นไม้ กรอบเหลาดินสอ กล่องใส่ดินสอ กังหันลม หมวกจากกล่องนมและกระเป๋าจากกล่องนมครับ
ผลการดำเนินการตามโครงงาน หนึ่ง นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม เป็นคนเก่งคนดีและอยู่ในอยู่ในสังคมได้ง่ายมีความสุข สอง นักเรียนและผู้เกี่ยวข้องของมีความพึงพอใจกับปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สาม ผู้เข้าร่วมโครงงานได้รับความรู้ในการจัดการขยะ สี่ มีความตระหนักในคุณธรรมอิทธิบาทสี่ คือ มีความพอใจรักสิ่งที่ทำ มีความขยันอดทนไม่ท้อถอย มีความมุ่งหน้า ความไตร่ตรอง มีการวางแผน วัดผล คิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุงเพื่อใช้เป็นหลักปฏิบัติในการดำรงชีวิต ห้า เล็งเห็นคุณค่าของการจัดการแยกขยะและเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หก สามารถสร้างเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนและชุมชน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
หลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี รวมทั้งมีความรู้คู่คุณธรรม อิทธิบาทสี่ความหมาย
หมายถึง คุณธรรมที่นำไปสู่ ความสำเร็จ แห่งผลที่มุ่งหมายมีสี่ประการคือ หนึ่ง จันทะคือความพอใจ สอง วิริยะคือความเพียร ความขยันประกอบ ทำสิ่งนั้นด้วยความ พยายาม สาม จิตตะคือความคิดตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ สี่ วิมังสา คือความไตร่ตรอง หรือ ทดลอง นอกจากนี้ พวกเรากลุ่มจิ๋วแจ๋วรักโลก ร่วมนำขยะรีไซเคิลไปถวายวัด เพื่อ ร่วมกิจกรรมทอด ผ้าป่าขยะเปลี่ยนขยะเป็นกองบุญไม่มีทุนก็ทำได้ วันนี้พวกเรากลุ่มจิ๋วแจ๋วรักโลกขออนุญาตจบการนำโครง งานคุณธรรมขยะมหัศจรรย์สร้างสรรค์คุณธรรมเพื่อ เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านไร่เจริญได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามโครงการอ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week ส่งผลให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีความสุขที่ได้อ่าน สร้างจินตนาการอย่างสร้างสรรค์
ที่โรงเรียนบ้านไร่เจริญใจนักเรียนเรียนดียิ้มใหญ่หยิบหนังสือทุกวันใส่ใจ มีความสุขในทุกนาที อ่านสัปดาห์ละเล่มเพลินดีความรู้ใหม่ล้นเต็มใจฝันให้ไกลไปจนถึงดวงดาวปลดปล่อยความคิดสร้างสวรรค์ หนังสือในมืออ่านเพลินเพลินส่งต่อความรู้ผ่านหัวใจ ด้วยความสุขสนุกสานโรงเรียนบ้านไร่เจริญใจ ในโลกหนังสือเจอผจญภัย มหัศจรรย์ในทุกบรรทัด เดินทางไปในจินตนาการ เติมเต็มคิดฝัน ให้กว้างไกล นักเรียนทุกคนรวมแรงใจ ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ อ่านหนังสือไปด้วยกันสนุก เปลี่ยนโลกนี้ด้วยปัญญา หนังสือในมืออ่านเพลินเพลินส่งต่อความรู้ผ่านหัวใจ ด้วยความสุขสนุกสานโรงเรียนบ้านไร่เจริญใจ